ตะแคงด้วยตะแคง โยโย่กลับมาอีกแล้วนะคะกับ Crazy Taxi กับ Kukku นั่นเองนะคะวันนี้เราจะมาเล่นกันต่อนะคะจริงๆแอบเล่นไปนิดนึง <laughs> ด้วยความกำลังติดพัน แอบเล่นไปนิดนึงด้วยนะ แต่ว่ามันมีอะไรแปลกๆเพิ่มเข้ามานะคะ คือตัวนี้นะคะนี่เลย Taxi Rank ไม่รู้คืออะไร เดี๋ยวเราจะไปเล่นตัวนี้กันนะคะ ก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูเป็นครั้งแรกนะคะ นี่คือเกม Crazy Taxi นะคะ แล้วก็เกมนี้มันเป็นเกมมือถือนะคะ สามารถเล่นได้ในมือถือ แท็บเล็ต iOS และ Android เลยนะคะ แล้วก็ใครถ้าชื่นชอบคลิปนี้หรือว่าเกมนี้นะฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วกดแชร์ด้วย ส่วนใครที่ยังไม่เคยกดติดตามกันฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ โอเค ถ้าอยากให้มีคลิปต่อไปนะคะฝากกดไลค์ถึง 1,000 ด้วยนะจ๊ะ ลุยเลย ชอบเพลงเกมนี้มาก นี่มันสไตล์เราเลย <laughs> เนี่ย มันร็อกแบบนี้ชอบมาก ชอบเพลงร็อกมากเลิศ โอเค ลุย ไปไชน่าทาวน์อีกแล้วเหรอ จะไปอะไรกันแต่ไชน่าทาวน์เอ้าเอ้ย เอ้ย ไม่เลี้ยวอ่ะ เลี้ยว เอ้าทำไม กลายเป็นเลี้ยวด้วยไอ้นี่วะ ทำไมเป็นเลี้ยวด้วยอันนี้ ทำไมกลายเป็นเลี้ยวด้วยลูกศร ผมนี่งง เออ ทำไมกลายเป็นเลี้ยวด้วยลูกศร เดี๋ยวต้องไปตั้ง setting ใหม่แล้ว <laughs> รีบรีบรีบ ผมรีบฮะ ผมรีบ เอ้ย ขึ้นแรมขึ้นแรมขึ้นแรม ขึ้น เออโถเอ้ย ทำไมไม่ขึ้นวะ ผมนี่เซ็ง จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว ไม่ถนัดเลยอะไม่ถนัด รู้สึกไม่ถนัด โอเค ถึงทันพอดีเลย ปึ๊บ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  โห ไม่ถนัดเลยอะ เอ๊ะ ทำไมอยู่ดีๆ มันถึงเปลี่ยน เหมือน control มันเปลี่ยนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง รู้สึกเล่นไม่ถนัด Great job โอเค อันนี้นะคะ Daily Rush ก็ เขามันเป็นเหมือนกิจกรรมประจำวันนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเล่นอันนี้กัน Daily Rush โย โอเค ต้องผ่าน checkpoint ก่อนเวลาที่กำหนดนะคะ ลุยเบย แล้วอีนิ่มทำตัวเหมือน จะไปขี่มอไซค์ขึ้นรถตู้มาทำไม นี่เนี่ย นี่เก็บ point เก็บ point เก็บ point อ้าวเฮ้ย <coughs> เมื่อกี้มันมี อะไรสักอย่าง อ๋อ นี่ไง checkpoint โอเค โอ้ย ว้าว เจ๋งไปเลย มีแบบเป็น boost ให้เก็บด้วยนะ checkpoint ที่2จัดไป เอออย่าขวางอย่าขวางทาง นี่เก็บ point อย่างเดียวเก็บ point เอ้ย boost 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 เลิศ รู้สึกเราจะทำเวลาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> เอ้ยรถตำรวจดิ <laughs> รถตำรวจแล้วไง รถตำรวจแล้วไง boost หน่อยขอ boost หน่อยโอเค เรา boost ได้อีกทีจ้ะ ไปเร็ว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 ทันไหมทันไหมทำไม checkpoint checkpoint อยู่กันนะโอ้โหนิดเดียว ทันทันทันแล้วก็จะไม่ทันแล้วจะไม่ทันแล้ว boost boost ข้างหน้าโถ่เอ้ย ได้ไปเท่าไหร่อ่ะ6 checkpoint นะ แม่ เนี่ยมันมีเหมือนจอยสติ๊กอยู่ตรงนี้ ได้500เช็คเช็คปึ๊บเนี่ย เล่นต่อได้เหรอ เอ้ย correct โอเค รับของรางวัลเรียบร้อย อุ๊ย มีอะไรมาเต็มเลยอะอะไรอะ Friend pick up อ๋อ ไป pick up เพื่อนนะคะ ไม่เสียอะไร โอเค เหมือนที่เมื่อวานเราเล่นไง รับเพื่อนอีกแล้ว จัดไป อุ๊ย เสียง <laughs> เอาแล้ว อ๋อ ถ้าเป็นเพื่อนมันจะเป็นรถคันนี้ใช่ไหม โอเค นางไป University นะคะ แต่ดูหน้านี่น่าจะเกิน University แล้วนะ เฮ้ย มันต้องนี่นะนี่นะนี่นะ ขับบนรางด้วย ขับบนรางนี่ แต่เราต้องไม่ชนรถรางนะ รถรางมันแข็งมาก ชนแล้วหยุดตลอด เฮ้ย นี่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 เก็บเหรียญให้ลืม เลี้ยวไปฮะ โอ้ นี่สองคันลวด เกยฟุตบาทหน่อยไหม ฟุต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  เอาแค่นี้เหรอ speedy ด้วยนี่ เขาบอกว่ามาถึงเร็วมากนะคะหูได้เงินเยอะมาก เฮ้ย มารับเพื่อนได้เยอะจังเลย เล่นต่อเล่นต่อ เฮ้ย คนนี้แบบ1,700คนนี้900อุ้ย2,200แน่ คนนี้ดีป่ะ แต่ดูเหมือนจะยากเลยอะ อันนี้อะ900ไม่เอาเราลอง2,200เนาะ เลอค่ะ เอ้ยนี่ใช้แท็กซี่คันนี้ด้วย ว้า ดูหรูหราโออา ไปฮะ ไปไหนฮะ Cut and die ไปร้านอะไรสักอย่าง อุ้ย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 โอ้โห คันนี้มันดูใหญ่ๆไงไม่รู้เนาะ แท็กซี่คันนี้มันดูใหญ่ๆอ่ะ อย่างงี้จะนี่เนี่ยชนไม่ชนไม่ <laughs> เฮ้ยตำรวจอยู่หน้าตำรวจชนตำรวจหน่อย <laughs> โอ้ยไม่โดนเลยวะ ไม่โดนตำรวจอ่ะเร่งเลยฮะเร่งฮะ เลี้ยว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  โอเค เลี้ยวอีกรอบ เบรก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 โอเค ออกมารับเพื่อน โอเค <laughs> รับเพื่อนเหรอแล้วก็ไป stadium นะคะ โอเคสงสัยน่าจะรับเพื่อนไปดู บอลด้วยกัน ไปดูบอลใช่ไหมพูด นี่ไง stadium มาดูฟุตบอลจริงๆด้วยเฮ้ยจะหมดเวลาจะหมดเวลาอ้าทันปะ ทันปะ ทัน เย้ โหมันศูนย์อะ0.00นี่มัน <laughs> เลอค่า ได้มา 2,300 เลิศ level up เลย ได้มาอีก10เพชร เฮ้ย ไม่ได้แล้วเราต้องมาอัปเกรด เอ๊ะ ถ้าเราอัปเกรดมันจะไปเพิ่มคันไหนเนี่ย เฮ้ย นี่มันไม่ใช่คันเรานี่ใช่ปะ ไหนดูดิ จริงๆคันนี้ ก็ของเรามันน่าจะดีกว่าปะ เออเหมือนคันเราจะดีกว่านะ ไม่เอาฉันขับคันนี้ดีกว่า เออ ของเราก็ดีอยู่แล้วนะ โอเค อัปเกรด อัปเกรด โอ้ถ้าเราเปลี่ยนคันเราก็ต้องอัปเกรดใหม่ใช่ปะ โหดอะ เนี่ย engine อะ มันต้อง engine นะเนาะ ล้อด้วย เอาล้อด้วยละกัน ล้อเปิ๊บ นี่ โอ้โห ล้อเบ้อเร่อเลย <laughs> ล้อใหญ่มาก แล้วก็ engine ใช่ไหม engine นี่10,000จัดไป โอ้โห ยังใหญ่ โอเค เหลือ 9,000 แต่โอเคนะ เออ engine อย่างใหญ่ เอ้ย เดี๋ยว มันซื้อไอ้นี่ได้แล้ว อยากจะได้แบบ หน้ารถ หน้ารถ อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนเนี่ย นี่ปะ หูแพงอะ ไม่แพงนะไง โหยอยากจะได้หน้ารถเท่ๆอะ ทำไมมีแต่แพงๆอะ ไล่แหว กันชนไหม ไม่สวยเลย เซ็ง แต่750เองนะ ติดไหม กับอันนี้1,100อันนี้ด้วยกัน ติดกันชน ปึ๊บ ติดกันชน โอเค <laughs> เริ่มดูไม่เหมือนแท็กซี่ก็ไปทุกทีละ โอ้โห หลังจากไปอัพมาอันนี้สีเขียวเลยกลายเป็นง่ายไปเลยใช่ปะ เลอค่าแม้อันนี้เท่าไหร่1,900โอเค ฉันสมควรจะไปรับ1,900 <laughs> นี่หน้าเงิน นี่มันแท็กซี่หน้าเงินจะ คูลไปเลย มา นี่ติดกันชนมาพร้อมชนแล้วนะฮะ ไปฮะ นางจะไปสเตเดียม โอ้โห เมื่อกี้ชนคนหรือเปล่าวะ ชนคนได้แต้มปะ <laughs> นี่รถตำรวจเหรอ ตำรวจแล้วไง ปึ๊บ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  ลุยต่อ นางจะไปร้าน เหมือนร้านเบอร์เกอร์ มันจะเป็นร้านเบอร์เกอร์นะคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> เจ๋ง เออ เออ ไปฮะ ขึ้นแลมขึ้นแลม ขึ้นแลม <laughs> เลิศ <laughs> ชอบ โอ้โห โคตรมัน <laughs> โคตรเจ๋งอ่ะ โอ้โห ดู <laughs> อันนี้ ดูทิปอันนี้ Crazy Trick ขึ้นแรมไปประมาณ3รอบได้ติปมา590ถึงก็รวยเลยทีเดียว เฮ้ย เมื่อกี้มันเลิศมาก อยากจะได้แบบเมื่อกี้อีกสักรอบ เอาอีกอ่ะ เฮ้ย ได้ achievement เลยอ่ะ จัดไป อันนี้อะไรอ่ะ พิมพ์ เฮ้ย อีกได้ไหมอ่ะ เปลี่ยนคนรับนะคะ อันนี้เป็น อุ้ย 2,000 เนี่ย วู้ฮู้ จัดดิจัด โอ้โห เพลง มันใช่ มันใช่ เพลงมัน เอ้ย นี่มันแฝดปะเนี่ย มันเป็นแฝดใช่ปะ ลุยฮะ เหมือนไปร้านตัดผม หัวเกรียนขนาดนี้มันจะตัดอะไรวะ <laughs> จะตัดอะไรฮะ ไม่มีอะไรให้ตัดปะ เอาหลบเหรียญทำไมล่ะ โอ้โห ทางแม่งแบบ โคตรซับซ้อน ยังจะรับเพื่อนอีก <laughs> ป้าโถ ยังจะรับได้อีกเหรอเนี่ย เฮ้ย ไม่มีแรมไม่ขึ้นเลยอ่ะ เดี๋ยวจะขึ้นแรมอ่ะ โอ้ย ข้างหลังแม่งเทแบบ ไปอ่ะ อุ้ย เอ้ยจะหมดเวลาจะหมดเวลาเอาถึงพอดี ปื๊ดนี่ เฮ้ย ไม่มันเหมือนเมื่อกี้เลยไม่มีแรมให้ขึ้นเลย เฮ้ยดูดิคนนี้ได้ Crazy Tick แค่ ได้แค่6เหรียญเองอะ โอ้หอย ไม่แซ่บเลยอะ อุ๊ ได้รางวัลมา 2,000 เฮ้ยเงินเยอะ เอาแต่เล่นไม่ได้แล้วว่าไอ้นี่หมด เนี่ย อีกคนนึงนี่น่าจะครบป่ะ เรียบร้อยหลังจากเราไปดูวิดีโอมาแล้วเราก็ <laughs> ได้ เลือดฟรีมาหนึ่งได้แก๊สฟรีมาหนึ่งถังจัด โย่ เพลง มันโคตร โย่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  <laughs> เพลงมันสุดยอดชอบเพลงมากเอ้ยรถรางอย่าชนรถรางนั่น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  เฮ้ย จัดรถรางไปซะละโต ไม่ดีนะคะรถรางเนี่ย เบรกโอเคเพื่อนขึ้นมาแล้วโอ้โห2 คนเดี๋ยวนี้ เอาคุ้มเลยนะนี่หารค่าแท็กซี่3 คนเลยใช่ปะ เฮ้ยแลมโอ้ยทำไมไม่ขึ้นนะลูกเอ้ย โอ้โหแลมมาก นี่ครับ ตะแคงด้วยตะแคง <laughs> ตะแคงลอยตะแคงด้วย ถึงแล้ว Yeah Awesome Yo นี่จัดไป370ว้าได้เงินตั้ง 2,900 อ่ะ โอ้สุด เฮ้ยครบเลยเป็นไง ได้อีก5เหรียญเพอค่า อะไรอ่ะชวนให้กดชวนให้เสียตังค์ทำไมเนี่ยอย่ามา นี่ของฟรีปึ๊บ ไม่ได้แล้วดิ เอา watch video ได้อีกเหรอจัดดิ ก็ยอมดูโฆษณานะคะแล้วก็ได้แก๊สฟรีมาอีก1ถังนะคะเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวนะอันนี้ 1,300 อันนี้900อันนี้จะยากไหมอ่ะ สีส้ม3อันเลย ยังไงดี แก๊สมีค่า เดี๋ยวลองไปดูดิว่าเราอัปเกรดอะไรได้บ้างนะคะ อันนี้ บวก2อันนี้บวก3 2,000 เอ๊ะแต่ถ้าแค่ 2,000 นี่ก็น่าบวกปะ เนอะ จัดไปฟืบแน่ อันนี้ก็ 2,000 ถูกๆนี่อัพไปก่อน นี่โอ้โหโครงมา นี่รู้สึก นึกถึงทามิยาแต่ก่อน <laughs> นึกถึงทามิยาเลย ปึ๊บเรียบร้อย โอเคเหลือเงิน 14,000 จริงๆเงินมันก็ไม่ได้เอามาใช้ทำอะไรนะก็ เอามาอัพพวกนี้แหละดีสุดแหละ อันนี้บวกอีก2อันนี้บวก16อัน บูสบวกดีไหมอะ บวกอันนี้ดีกว่าเนาะบวก13จัดไปโอ้โหอันเบ้อเร่อเลย <laughs> นี่ <laughs> รถฉันจะหนักขึ้นไหม ไป รับอันนี้แล้วกัน HQ จัดไปฮะ ไปลองโย นี่นักอเมริกันฟุตบอลใช่ไหมนางจะไป ก็เลยจะบอกว่านางจะไปเล่นไอ้นี่หรือเปล่าแล้วก็เลยต้องรีบ อ้าวออกมาไหมอ่ะ เอ้ยออกมาไหม ให้ตูขับไปรับลูกอะเหรอ จริงด้วย <laughs> นางบอกว่าเฮ้ยมันเป็นการเคลี้ยงได้ไกลมากเราต้องแบบไปเอาให้ได้ มึงบ้าหรือเปล่าครับ นั่งแท็กซี่ไปรับลูกเนี่ยนะ โอ้ยเกมนี่มัน ช่างคิดได้ นั่งแท็กซี่ ไปรับฟุตบอล เอาเลย โอ้โหแล้วทางก็แบบ ให้ตายอ่ะ เออ อย่า ลุยครับชู ปึ๊บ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  อ้าวมึงส่งเพื่อนลงตรงนี้เหรอแล้วไปรับลูกไหนวะ เอาแล้วแกล่ะแกจะลงไหน แกจะลงตรงไหน เฮ้ยตรงนี้เหรอ เออ โอ้นี่ไงลูกมา <laughs> เอาอ๋อรับเสร็จต้องกลับไปส่งด้วยโอเค เมื่อกี้ใช้บูทไปแล้วเอาบูทมาใหม่แล้วโอเค อ๋อเพราะเราไปเพิ่มบูทแล้วเฮ้ยเราได้บูทอีกครั้งเลิศ ดีอะ หูไม่มีแรมให้ขึ้นเหรออยากขึ้นแรมมากตอนนี้แรมอะแรม ไปฮะพุ่งฮะ เฮ้ยอย่าขวางลุง อย่าขวาง ถึงแล้วเย้ <laughs> มีการไปรับลูกแล้วกลับมาด้วย <laughs> เกมบ้าอะไรโคตรแปลก เออฮา ขำ สุดยอดเลย mission นี่มัน <laughs> เล่นให้ผ่าน mission มันจะเปิด map ได้อีก map หนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ ต้องเล่นให้ mission เคลียร์เด้ อีกไม่กี่คนเองนะ ต้องทำให้เคลียร์ให้ได้ เล่นเกมนี้แล้ว <laughs> ดีมันดีนะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้นะ Crazy Taxi ลองไปโหลดกันเล่นละกัน จริงๆมันเป็นเกมเก่าแล้วนะ แล้วเราอาจจะเคยเล่นกันมาเยอะแล้วนะคะ แต่ว่าก็ โอ้โหเล่นแก้เครียดนะเกมนี้ <laughs> เล่นแล้วขำดีนะ ถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามด้วย วันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับเกม Crazy Taxi อยากให้มีคลิปต่อไปกดไลค์ถึง1,000 วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย